อสมท สังคมสร้างสรรค์ด้วยปัญญา Infinity Inspire
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย วันนี้มิ้งมีเคล็ดลับอาหารลดความเครียดมาฝาก แต่เรามาสตาร์ทกันก่อนกับข่าวดังๆในช่วงแรกเลยค่ะ
คึกคักทีเดียวที่เหล่าคนบันเทิงต่างร่วมใจมาร่วมด้วยช่วยกัน กับงานดีๆ โครงการจัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานจำลอง องค์หล่อสำริดขนาดความสูง 60 เซนติเมตรจำนวน 9,999 องค์ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 โดยมูลนิธิ King Power ซึ่งงานนี้ว่าที่เจ้าสาวเบนซ์พรชิตาที่มาร่วมงานด้วยก็เผยว่า รายได้จากการบริจาคหลังหักค่าใช้จ่ายนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวาย โดยเสด็จพระราชกุศล แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครมีจิตศรัทธาตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยค่ะก็แพงนิดนึงนะแต่เป็นว่าควรจะมีไว้ครอบครองนะคะสำหรับผู้ที่แบบมีกำลังพออะไรอย่างเงี้ยค่ะรีบด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะหมดเร็วมากนะคะ
ฝากนักร้องสาวใบเตยอาสยามที่มาร่วมงานด้วยก็สะดุดตามากๆกับแหวนนิ้วนางข้างซ้าย งานนี้เจ้าตัวก็แย้มถึงที่มาของแหวนให้ได้ฟังว่า
เป็นแหวนที่พี่แมนค่ะพี่แมนได้ซื้อให้ครบรอบเขาเรียกว่า1 ปี เป็นคนชอบใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายอยู่แล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าจะจับจองหรือว่ามั่นหมายอะไรเลย
แหวนเพชรแล้วปีต่อๆไปนี้ไม่หวังอะไรหรอกนี่ชิ้นใหญ่โต
คุณแม่คงจะหวังเยอะค่ะ ถ้ารักกันจริงอะไรเงี้ยก็ เตรียมไว้เยอะๆนะลูก
10 ล้านนะ
โอ้ คุณแม่คงขอประมาณนั้น
โดยก่อนหน้านี้เสี่ยเจียงสมศักดิ์บอสใหญ่แห่งค่ายใบโพเคยประกาศผ่านสื่ออนุญาตว่าให้จาพนมไปเล่นหนังที่ฮอลลีวูดได้ แต่ดูเรื่องจะดูเดือดขึ้นทันที ที่สหมงคลฟิล์มได้รับเอกสารเตือนจากจาที่ระบุว่าไม่ได้เป็นนักแสดงในสังกัดแล้ว เพราะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับสัญญาคู่ฉบับทำให้เสี่ยเจียงถึงกับปรี๊ดแตกต้องออกมาแถลงข่าวอีกรอบทันทีค่ะ
อีกวันต่อมาเขาโนติสมาหาผม ผมไม่มีสัญญาเขาแล้วเขาไม่ได้ อยู่ภายใต้สัญญาเรา วันนี้ผมก็ยังยืนยันว่า ผมดีใจที่เขาไปเล่นต่างประเทศ แต่ วันนี้ผมต้องปฏิบัติตามสัญญาแล้ว คุณจะไปเล่นต่างประเทศให้ต่างประเทศพูดมาผมไม่ได้หวังจะได้เงินเปอร์เซ็นต์จากคุณจาที่จะได้จากเมืองนอกถ้าไม่ติดต่อมาเราก็ต้องโนติสไปที่ต่างประเทศเขา
แปลว่าสัญญาที่ต่อเนี่ย ก็ยังเป็นสัญญาที่ต้องให้สหมงคลดูแลทั้งหมด
ทั้งหมด
ทั้งโลก
ทั้งโลก
ถ้าจาพนมเขาอ้างเหตุผลว่าสัญญาที่เซ็นกับเราไม่มีความเป็นธรรม
ถ้าเขาอ้างอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขานะที่เขาอ้างก็ต้องสู้กันที่ศาลผมเคยบอกไง ตอน ปัชญาเอามันมาเล่นหนังองค์วัดเรื่องแรก มันจะกราบผมอย่างกับพ่อ ใช่ไหมแต่เวลานั้นผมต้องไปกราบมันอย่างกับพ่อมันผมต้องไปกราบมัน ไม่ใช่มากราบผมเพราะมันใหญ่แล้ว
ซึ่งในงานนี้เสี่ยเจียงยังได้ประกาศว่าเตรียมจะฟ้องร้องจาและค่ายหนังฮอลลีวูดฐานละเมิดสัญญาเพราะจนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากจายืนยันจะไม่คิดเอาส่วนแบ่งจากรายได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดถือว่าไม่ให้เกียรติผู้มีพระคุณค่ะ นึกว่าจะจบแต่ก็จบไม่ลงซะแล้วค่ะสำหรับคุณแม่นางแบบเออัญชลีที่เมื่อเช้าได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้เผยกับสื่อถึงเรื่องการตรวจ DNA ว่าเอวี่คือลูกสาวของหนุ่มไฮโซเติ้ลคมกริชจริงซึ่งที่ศาลนัดมาวันนี้เพื่อมาฟังผลเรื่องรับรองให้เอวี่เป็นบุตรและเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูแต่ก็รู้สึกเสียใจที่ต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 18 ตุลาคมแทนเพราะทางคู่กรณีโทรมาขอยกเลิกข้อตกลงค่ะ
ก็อีกแล้วอะค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่มาค่ะ แต่ว่าเรื่องการเจรจาอะไรเงี้ย เราก็มีได้มีการเจรจากันก่อน แต่พอมาถึงวันนี้ <coughs> ก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน คือทางบ้านเขาไม่ยอม ไม่ยินยอมที่จะ ช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อวดเสียงร้องใสๆพร้อมภาพวาดฝีมือของตัวเองให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันสนั่นสตูดิโอทีเดียวสำหรับนางเอกสวยแบ๊วยาย่าอุรัสยาที่เคลียร์คิวมาอัดรายการสามแซ่บแถมยังเปิดใจถึงคู่จิ้นหนุ่มณเดชน์ให้ได้ฟินกันอย่างหมดเปลือกอีกด้วยแถมงานนี้ยาย่ายังได้อวดผ่านไมค์ของเราด้วยว่าเมื่อวันครบรอบแต่งงานของคุณแม่เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาตัวเองได้จัดเมนูพิเศษให้สำหรับคุณแม่ด้วยว้าว
แม่บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกเลย ไข่เจียวกับแหนมทอด
สุดท้ายบอกคุณแม่หน่อยค่ะว่าอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็รักที่สุดในโลกค่ะเป็น คนเดียวที่แบบทำให้เราสามารถลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็สู้ต่อค่ะก็ love you
เคล็ดลับแรกคือการทานแอปเปิลวันละผล จะช่วยให้ปอดแข็งแรงและทำงานได้อย่างเป็นระบบนะคะ ไปพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อค่ะ
มินโดนเป้จัดเต็มคุณบอยรูดซิปปากเรื่องโตโน่ ร่วมกระจายข่าวโดย อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านบีวิช รองเท้าโมโนโบ ไวท์โค้ด
เคล็ดลับต่อไปเราควรหายใจให้ลึกเพื่อขยายการทำงานของปอด และทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ เรามาต่อกันเลยกับข่าวจี๊ดๆข่าวนี้ค่ะ
อุ๊ย เชื่อแล้วค่ะว่าแรงจริงๆ แต่หนุ่มเป้กับสาวมินแรงแค่ในละครนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในฉากละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะที่ยกกองไปปักหลักถ่ายทำกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงที่มีหิมะแม่งานเนี้ยผู้กำกับพี่ปลาพีรพลก็เลยขอให้มีฉากหยอกล้อแกล้งกันแบบเล็กๆ ของพระนางท่ามกลางหิมะล้อมรอบ ให้แฟนๆได้อมยิ้มกัน ว้าวทำเอาเป้มินเล่นหิมะกันเพลินไปเลย
ทิวทัศน์ที่เห็นนะครับผมก็เป็นทิวทัศน์สวยงาม แต่ว่าสิ่งที่เห็นรอยเท้าที่เห็นก็คือรอยเท้าพวกเราเองนะครับ
พวกเราได้เป็น destroyer ทำลายล้างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เหยียบย่ำไปแล้วครับ ก็สนุกสนานมากครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า สุขภาพเท้าเราจะ
แข็งปักเลยค่ะ
แข็งสวยมากนะดูแลวสวยมากเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดมายืนก็หนาวมากเหมือนกันครับ
ใช่ ค่ะ
แม่ยกกองไปถ่ายทำไกลขนาดเนี้ย ผู้กำกับของเราก็บอกว่างานหนักไม่น้อย แต่ก็คุ้มค่าที่ได้มาถ่าย เพราะวิวสวยจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าชัดเจนสุดๆสำหรับคุณบอยถกลเกียรติที่โดนกองทัพสื่อยื่นไมค์จ่อถามถึงประเด็นความรักของนักร้องในสังกัด หนุ่มโตโน่ภาคิน กับสาวแตงโมภัทรธิดาที่กำลังโดนกระแสโจมตีอย่างหนักจากแฟนคลับ คุณบอยก็ถึงกับเอ่ยปากเลยว่า
ผมไม่พูดดีกว่าเพราะผมพูดมันก็ไม่จบไง
บอยมีเตือนน้องอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ผมไม่พูดดีกว่าครับผมไม่พูดดีกว่าครับผมขอบอกนะไอ้ห้ามมีแฟนเนี่ยไม่ได้ห้ามเลยแต่ว่าในอาชีพของเราเราก็ต้อง ดูแลตัวเองเราก็ต้องดูแลว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดแค่นั้นเอง
หลังจากขึ้น status ว่าแฟนทั้งหนุ่มพีชพัชระกับสาวเดอะสตาร์ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักมากขึ้น โดยสาวนทที่หลายคนมองว่าอีกนานกว่าจะผ่านอุปสรรคการเป็นลูกสะใภ้บ้านพีชได้แม่โดนเมาส์แรงขนาดนี้ทั้งคู่จะอึดอัดไหมคะ
คือจริงๆมันยังมีเวลาอีกเยอะอ่ะมันยังพูดยากว่าแบบเอ้ยใครจะแต่งงานกับใครเพราะว่ามันแบบ20เอง
เรื่องอนาคตแหละเนาะแต่ถามว่า ปัจจุบันถ้าเกิดเราทำปัจจุบันให้ดีนะอนาคตมันก็จะดีเองถามว่าวางตัวยากไหมโนตเชื่อว่ามันทำให้โนต อยากจะวางตัวให้ดีแล้วก็เป็นแบบเป็นคนที่แบบไม่ซนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอขึ้น status ว่าเป็นการย้อนวันวานสุดประทับใจทีเดียวสำหรับ The Palace Legend of Retro Concert ที่รวม 8 ศิลปินดังในตำนานยุค 80 มายืนบนเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรก ซึ่งแต่ละคนก็ขนเอาเพลงดังในอดีตมาเอาใจแฟนๆ แบบไม่มีกั๊ก ส่วนหนุ่มป๊อตเมอร์เดิร์นด็อกก็มาร่วมแจมด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่จะตราตรึงอยู่ในใจแฟนเพลงไปตลอดกาลเลยค่ะ
ก่อนจะไปอมยิ้มคลายเครียดกันในช่วงหน้า พักนิดนึงเดี๋ยวมิ้นมานะคะ
ไม่มีใครเกาะติดตามกลับมาเลย รวมทั้งสารปนเปื้อนสารประหลอดอื่นๆใดๆก็ไม่ติดค้างกลับมาด้วย ดีมาก
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
<laughs>
ร่วมกระจายข่าวโดยพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
ส่วนเคล็ดลับทริคนี้ การขยับตัวอยู่เสมอจะช่วยให้เราคนนี้กันต่อเลย
ช่วงตามติดดาวสาวเนื้อหอม สนับสนุนโดยครีมอาบน้ำลักซ์ซอฟท์ทัช หลังจากแจ้งเกิดจากบทริมาในละครเรื่องแค้นเสน่หา นักแสดงสาวแยมมทิราก็เนื้อหอมฝุดๆ มีงานและละครรอจ่อคิวเพียบ
นอกจากจะขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่ในวงการแล้ว คงต้องยกตำแหน่งสาวเนื้อหอมให้น้องแยมอีกด้วยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จอยยังว่านะคะ ผู้หญิงก็ล้วนมีเสน่ห์ต่างกันไปค่ะ นอกจากความสดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาแล้ว ยังว่ารูปร่างหน้าตาและก็ผิวพรรณก็มีส่วนสำคัญนะคะ ผู้หญิงอย่างเราผิวจะต้องเนียนๆและก็หอมกลิ่นดอกไม้อ่อนๆค่ะยังก็เลยชอบใช้ครีมอาบน้ำกลิ่นกุหลาบค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มเสน่ห์และก็เพิ่มความมั่นใจให้ยามได้ค่ะ
แล้วสาวๆทางบ้านล่ะคะ มีผิวสวยเนื้อหอมแบบน้องแยมหรือเปล่า ถ้าใช่ รีบส่งรูปโชว์ผิวสวยของคุณหรือเพื่อนๆ มาใน Facebook หรือร่วมโหวตกันได้นะคะ ไม่แน่ผ้าพันคอเก๋ๆอาจเป็นของคุณนะคะ กระจาย
เคล็ดลับต่อไปคือการทานส้มที่ปอกเปลือกเอง นอกจากกลิ่นส้มจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้ว การได้รับวิตามินซีที่เพียงพอ ก็ยังทำให้สมองของเราหลั่งฮอร์โมนทำให้เราลืมเครียดอีกด้วยล่ะค่ะ เหมือนกับช่วงประจำของเราที่ดูทีไรก็หายเครียดอลอเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาอมยิ้มกับความน่ารักของคู่เลิฟอารมณ์ดีพี่หนูแหม่มและพี่บ๊อบบี้ ที่ก่อนหน้านี้พี่หนูแหม่มจัด big gift ให้พี่บ๊อบบี้เป็นตั๋วทัวร์อเมริกาแม่ไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องมีของฝากแน่นอนจริงหรือเปล่าคะ
ของฝากเหรอคะ ต้องบอกว่าปลอดภัยมากค่ะ สิ่งมีชีวิตไม่มีใครเกาะติดตามกลับมาเลย รวมทั้งสารปนเปื้อนสารประหลอดอื่นๆ ใด ๆ ก็ไม่ติดค้างกลับมาด้วย ดีมาก
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
<laughs> ใช้ชีวิตดีมากกลับมาปลอดภัย
ครับ
ซื้ออะไรมาฝากพี่หนุ่มแหม่ม
โอ้โห ทุกอย่างที่เมียสั่งนะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ได้แชมพูนี่
<laughs> โอ้โห
ได้แชมพูตั้งเยอะหนักหนักจะตายแชมพูยาวใหญ่
ตายละเป็นหนี้บุญคุณ เป็นหนี้บุญคุณตรงแชมพูนี่แหละค่ะ เมืองไทยไม่มีค่ะ
แชมพูอย่างเดียวกระเป๋าไม่เอาไม่ให้
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าเก๋ๆจาก Just Found และเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้